OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเปิดฟรีฟีเจอร์เขียวนะครับผม ฟีเจอร์เขียว ฟีเจอร์เขียวนะเอาฟีเจอร์เขียวกันก่อนนะครับผม ล่าริสเจมกันดีกว่านะในชุดนี้เนี่ยตัวหนึ่งร้อยเหมือนจะไม่มีเลยนะ เต็มที่เก้าสิบเก้าประมาณสามคนได้มั้งเก้าสิบเก้าเนี่ยนะโอเค ของฟรีดีแรกนะครับผม ของฟรีดีแรกริสเจมต้องมาแล้วนะครับผม ตัวที่ติด boost เนี่ยก็จะมีริสเจมนะครับผม แล้วก็เอ่อเคล่านะครับผมนะเคล่าซาเดอร์เคล่า แล้วก็จะมีราฟาซิลวานะครับผมสามคน อืม ก็เป็นริสเจมเดี๋ยวที่น่าสนใจสุด แล้วก็มีมากันเยอะที่ไม่ต้อง boost นะครับผม โอเค ของฟรีนะครับผมไปหนึ่งครั้งนะครับผมทำไม่ได้จริงก็ต้องล่าแล้ววะ แบ็คขวาเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีนะ ก็น่าจะเป็นริสเจมนี่แหละที่เป็นแบ็คขวา booster นะเฮ้ยมีมีลูคัสบัตเกสแต่ อันนั้นมันผมว่ามันสู้ริสเจมไม่ได้นะเอ้ย มากันเยสเหรอ เอ้ยก็ได้อยู่กาเบรียลมากันเยสนะครับผม ก็ได้อยู่ไม่แย่ ตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็ไม่ต้อง boost นะครับผม overall เยอะสุดในชุดนี้ นะฮะโอเค ไม่แย่ไม่แย่ของฟรีนะไปต่อ ไอ ดี ที่สองนะครับผม ไอ ดี นี้ผ่านไปไปต่อ ไอ ดี ที่สองนะไป โอเค ไอ ดี ที่สองนะสำหรับล่าริสเจมนะ ล่าริสเจม มา ไอ ดี ที่สอง จะได้ใคร จะได้ใคร ขอสวยๆนะครับผม ขอสวยๆ นะฮะ ขอสวยๆ เฮ้ยอืมเฮ้ยอู้ไม่ใช่ เห็นเสื้อสีเข้มๆนึกว่าใช่นะครับผมไม่ใช่ แต่เป็นตัว booster นะครับผมนะอือหือเคล่านะครับผมเดอะเคล่าจริงชื่อมันเคเลเตเรอร์อะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็มีหลายชื่อเหมือนกันนะ เคเลเตเรอร์เคเลเตราเคล่าก็มี นะฮะโอเคเรียกเคล่าแล้วกันนะครับผมเคล่าสั้นๆนะครับผมโอเค โอเคตัว booster มาว่ะ ริเจมไม่ออกว่ะต้องล่าแล้วต้องไปต่อ ต้องไปต่อนะครับผมต้องไปต่อหาริเจมก่อน แบ็คขวา booster นะฮะ แบ็คขวา booster มา เอ้ย ไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้ เสื้อหน้าการ์ตูนปะเนี่ย ใครก็ไม่รู้ว่ะกองหลังทีมอะไรวะน่ะ นะยังไม่โดนนะครับผมสำหรับริชเจมนะยังไม่โดนยังไม่โดนไปลุยกันต่อนะส่วนแบ็คเคนบาเออร์เนี่ย ผมเราเปิดทีเดียวรวดเดียวดีกว่าวะถ้าเปิดทีละวันละตัววันละครั้งเนี่ยผมว่าโอกาสได้เนี่ย มันก็น้อยอยู่นะ แต่น่าจะได้กันทุกคนแน่นอนนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยบาเยิร์น นะครับผมแต่คนนี้ผมไม่รู้จักป่ะ นะน่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน นะ เอ่อใครไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้อันนี้ผมไม่คุ้นว่ะ ไม่ได้ตามไม่ได้ตามบาเยิร์นเลยอันนี้ไม่คุ้นแต่เป็นปีกขวานะ นะปีกขวา ดีหรือเปล่า นะสิบแปดปีเหรอก็ไม่แปลกที่กูจะไม่รู้จัก สิบแปดปีเหรออุ้ย hole player hole player อืมก็มี speed ที่พอจะได้อยู่ พอจะได้อยู่นะโอเค มา ครั้งสุดท้ายในดีนี้ ครั้งสุดท้ายในดีนี้ ริชเจมนะครับผมขอเหอะ ริชเจมนะ มันดูจืดๆจังวะ มันดูจืดๆจังวะโอ้โหไม่ใช่แล้วก็เป็นมากันเยสด้วยนะโอ้โห นะฮะโอ้โห กาเบรียลมากันเยส แหม สุดท้ายได้แค่มากันเยสมั้งเนี่ย นะโอเคราฟาซิราฟาซิวาก็ถือว่าน่าโดนนะอันนั้นก็รวม boost เก้าสิบเก้าเหมือนกันแต่มากันเยสไม่ต้องไม่ต้อง boost เก้าก็เก้าเก้านะโอเค ไปต่อนะครับผมไปต่อโอเคมาต่อดีนี้ มาต่อดีนี้นะ ริชเจมต้องมาแล้วไหม ริชเจมต้องมาแล้วไหม โคนามิ ได้ปะวะ ฮะ อาเจกวะ เบิกวายเหรอ แหม ไม่อยากได้เดี๋ยวจะได้ริชเจม นะฮะ เบิกวายเหรอเออคนนี้ผมว่า boost ขึ้นเยอะนะเบิกวาย ขึ้นสี่ขึ้นห้าเหมือนกันนะผมว่านะ สตีเฟนเบิร์กวาย อือหือ อือหือเลี้ยงบอล ความเร็วนะครับผม เลี้ยงบอลบวกความเร็วสองครั้งสุดท้ายจะได้หรือเปล่าสำหรับริสเจม ขอเหอะโคนามิ ขอเหอะ ขอเหอะนะฮะ ริสเจม มาปะวะ มาปะวะ ไม่น่าใช่เบอร์โอ้อิสโกอารากอน นะครับผมเบอร์ยี่สิบสองเฮ้ยหน้ายังเหมือนอยู่นะ นะครับผมแต่ทำไมไม่มัดไม่มัดผมอ่ะโอ้เคราแม่งโคตรเลย อิสโก้นะครับผม สุดท้ายอะ ไป ไป สุดท้าย เฮ้ย มันแสงจ้าขนาดนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้นะ จริงๆ นะ เฮ้ย โอ้โห สุดท้ายก็มา ในครั้งสุดท้ายริสเจม หูมาว่า มาจริง นะ มาจริง โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว นะนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับผม สวยๆ ส่งให้ดี ล่ากันแบบสามร้อยทองเต็มที่นะครับผม มาว่ะ มาว่ะ ริสเจมว่ะ นะฮะ ของดีของดี แบ็คขวา เก้าเก้า นะครับผม แบ็คขวา เก้าเก้า สไตล์ก็จะเป็นแบ็คจอมบุกนะครับผม เป็นแบ็คจอมบุก นะ แบ็คขวายืนปีกขวาได้นะฮะ เปิดบอลโคตรดี นะ ความโค้งโคตรได้ speed ถือว่าโอเคเลย โอ้โห stamina balance แข็งแกร่ง ชิดีว่ะ นะ skill เปิดบอลริมเส้นต้องมาแล้วเนี่ย เอาจริง นี่ไง เปิดบอลริมเส้นนะครับผม นะ ที่ติด boost เนี่ยเดี๋ยวนะ ที่ติด boost เนี่ยมีอะไรบ้าง ที่ติด boost ติด boost จะมีเอ่อ เปิดบอล ความโค้ง speed แล้วก็ โอ้โห boost คือ boost ตรงจุดชิบหาย จริงๆ ตัว boost สี่อย่างที่ boost เนี่ยคือขึ้นสีฟ้าหมดเลยนะ stamina ความโค้ง speed แล้วก็เปิดบอล โคตรดีนะโคตรดีคนนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับล่าริสเจมถือว่าสมหวังอีกแล้วนะครับผมในสอง ไอ ดี นะ โอเค ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.